ของฝากจากเชียงตุงค่ะ น้องยิงเอามาฝาก อันนี้กินกับกึ่งหนึ่งแล้วมาคำว่า ถั่วเน่าแอ๋ม มะกอกขี้หนู นี่ ของเด็ดมันอยู่ที่นี่ แม่หรือว่ารถด่วนค่ะ อันนี้เหลียวออก เจาะนี่ อ๋อ มันเป็นที่ไหน เคยกินแต่ว่าบ่เคยหัน นี่ เดี๋ยว โอ้ โอ้ ได้นำอยู่ ตังเหนือก็อุบโทรศัพท์ ตังใต้ก็ตี้เฮ็ดข้าวผัดกิ๋น ปี๋นี้ก่ำลังได้กิ๋นปอกแรกนี่ค่ะ อันนี้น้องยิงเอามาฝาก เอามาฝากจากเชียงตุง บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นขายกิโลนึ่งเป๋นหลายร้อยปู้นค่ะเนาะ หมดแล้ว ไฟในห้องครัวเสีย ใจ๊สปอตไลท์ค่ะ มันบ่แรงเกิน นี่ ไฟในห้องครัวก็เสียนะเจ้า ก็เลยใจ๊แต่สปอตไลท์ สปอตไลท์มันจะเป๋นของอย่างโซลาร์เซลล์นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาจะเอามานึ่งก่อนเนาะ นึ่งแล้วก็เฮาค่อยเอามาทอดค่ะ โอ้โห กำมาเตยกิ๋น เดี๋ยวนึ่งก่อนค่ะ นึ่งแล้วก็เฮาค่อยมาทอด ถ้าเฮานึ่งก่อนแล้วมาทอด ทอดเลยนี่มันติแตกเนาะ ติบ่ได้กิ๋นเนื้อตังใน ฝาไว้ก่อน มา ระหว่างตี้เฮานึ่งรถด่วนหรือว่านึ่งแม่ไว้อยู่ ตี้จูมากิ๋นมะกอกขี้หนูค่ะ นี่ มะกอกแอ่น นี่ อันนี้ปอกเอาผ่ามาเยอะ กินกับถั่วเน่าแอ๋มด้วยเนาะ แล้วก็จะมีรสดีกับน้ำปลาพองเนี่ย ก่ำลังตื่นนอนไงค่ะ ตื่นมาก็มากิ๋นส้มเดียวเนาะ รสดีน้ำปลาพอง จริงๆ นะ กิ๋นกับผักกาดผักชีสิเนี่ยก็อร่อยอยู่ มันมีค่ะ แซ่บ บ่หันดีเนาะ น้ำปลาพองรสดีกิ๋นนำๆ แซ่บ กิ๋นกั๋นในก้ำเหมือนค่ะ เมื่อถอดแม่กั๋น แม่จะนึ่งแม่ก็สุกแล้ว สาวมาหาแล้ว ไม่ต้องเสียงดังนะ ไม่ต้องเสียงดัง หนี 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 หนีแล้ว โอ๊ย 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันแตก ใส่น้ำปลาพองค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ชูรส ใส่เป๋นรสดีอะเนาะ เพราะว่าเกลือมีค่ะ โอเค โคเล่ โคเล่ โอ้ มื้อนี้กับข้าวอร่อย อย่างเดียวนี่ก็อร่อยแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับคนที่เอามาฝากด้วยนะจ๊ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ แซ่บดูหน่อย อร่อย ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ